ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ครับ กรุณาให้อนาวิสัยผมและทุกคนกันนะครับ ก็อนาวิสัย ส่วนตัวนะครับ สี่ ส่วนเรื่องอนาคตผมไม่มีความเห็นครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะทานข้าวหรือจะไปออกกำลัง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
จากกรณีที่คสช.ได้แต่งตั้งให้นายคมสันเอกชัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาแต่งตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยา ได้ลงนามคำสั่งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเก้า ตามข้อบังคับของกระทรวงมหาดไทย ด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกสภาเมืองพัทยา และผู้บริหารเมืองพัทยาเป็นการชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ให้คัดเลือกและแต่งตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นเมืองพัทยาที่ว่างลงตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบข้อ สอง แห่งข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นเมืองพัทยาและผู้บริหารเมืองพัทยาเป็นการชั่วคราว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงแต่งตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาจำนวน สิบสอง คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายอนันต์อังคณาวิสัน สอง พลเรือเอกศรีวิสุทธิ์ รตารุณ สาม พลเอกภพอนันต์เหลืองพานุวัฒน์ สี่ พลตำรวจตรีอนันต์เจริญชาศรี ห้า ดอกเตอร์วสันต์นาวเหนียว หก นายชาครกัญจนวัตตะ เจ็ด นายวิวัฒน์มหาผลสิริกุล แปด นายศักดิ์สิทธิ์แย้มศรี เก้า นายสินชัยวัฒนศาสาธร สิบ นายโชดึกโชติกำจร สิบเอ็ด นายธเนศสุพรสหัสรังสี และ สิบสอง นายเฉลิมปราสาททอง โดยให้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งต่อมาพบว่าสมาชิกสภาเมืองพัทยาหลายท่าน ต้องย้ายไปดำรงตำแหน่งราชการที่สูงขึ้น ย้ายไปตำแหน่งเป็นนายกเมืองพัทยา และเกษียณอายุราชการไป ทำให้ปัจจุบันมีสมาชิกสภาเมืองพัทยาเหลือเพียง แปด ท่าน แต่ยังถือว่ามีจำนวนเกินกึ่งหนึ่ง คือ หก คน ตามกฎหมาย ที่ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติได้ มีรายงานว่าภายหลังจากการประชุมสภาเมืองพัทยาครั้งล่าสุดที่มีการยื่นมติถกกันอย่างดุเดือดเรื่องขอรับความเห็นชอบก่อหนี้ผูกพันจ้างเหมาทำ ซี ซี ที วี สาม ปีด้วยวงเงิน สองร้อย ล้านบาท โดยฝ่ายสภาเมืองพัทยาจี้สัญญาที่สอเขาไม่ครอบคลุมหวั่นเสียงบประมาณโดยใช่เหตุจึงขอให้ทบทวนใหม่สุดท้ายหาข้อสรุปไม่ได้ จนต้องมีการลงคะแนนโหวตเห็นชอบญัตติในทางลับ โดยผลคะแนนออกมาเท่ากันคือ สี่ต่อสี่ ก่อนประธานสภาเมืองพัทยาใช้อำนาจในการตัดสินให้ไปพิจารณาโครงการใหม่อีกครั้งก่อนสั่งปิดการประชุม ล่าสุดมีรายงานว่าสมาชิกสภาเมืองพัทยาจำนวนสี่คนประกอบด้วยดอกเตอร์วสันต์นาวเหนียว นายโชดึกโชติกำจร นายศักดิ์สิทธิ์แย้มศรีและนายชาครกัญจนวัตตะได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งต่อนายอนันต์อังคณาวิสันประธานสภาเมืองพัทยาโดยไม่ได้ชี้แจงถึงสาเหตุแต่อย่างใด ทำให้จำนวนสมาชิกที่เหลืออีกเพียงสี่คนได้แก่นายอนันต์อังคณาวิสันพลเรือเอกศรีวิสุทธิ์รตารุณนายธเนศสุพรสหัสรังสีและนายสินชัยวัฒนศาสาธรต้องหมดภาระการทำหน้าที่ไปโดยปริยายตามกฎหมายเนื่องจากมีจำนวนสมาชิกไม่ถึงกึ่งหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือเรียกว่าสมาชิกสภาเมืองพัทยาชุดปัจจุบันหมดภาระหน้าที่ทั้งหมด นายอนันต์อังคณาวิสันเปิดเผยว่าไม่ทราบเหตุผลข้อเท็จจริงของสมาชิกทั้งสี่คนว่าลาออกเพราะเหตุใดเพราะในหนังสือและส่วนตัวไม่ได้แจ้งเหตุผลให้ทราบดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าสมาชิกที่เหลือต้องหมดหน้าที่ไปตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมหรือในวันที่สมาชิกทั้งสี่คนยื่นหนังสือลาออกไปด้วยเพราะมีจำนวนไม่ถึงกึ่งหนึ่งตามกฎหมาย ขณะนี้ได้มอบหมายให้ทางรองปลัดเมืองพัทยาเร่งทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือจะมีการเสนอแต่งตั้งใครอย่างไรเพื่อให้มีฝ่ายนิติบัญญัติเข้ามาทำหน้าที่ในการพิจารณางบประมาณและโครงการต่างๆซึ่งจะมีขึ้นภายในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามต้องน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนผลข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็คงแล้วแต่ผู้ใหญ่จะพิจารณาแต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้ยึดติด ที่สำคัญที่ผ่านมาก็ทำงานในหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วโดยเฉพาะการพิจารณางบประมาณในโครงการต่างๆที่อาจจะมีการตัดงบประมาณลงบ้างการพิจารณาอนุมัติเห็นชอบหรือเปลี่ยนแปลงโครงการซึ่งสิ่งสำคัญคือทุกคนที่ทำงานตรงนี้ไม่มีผลประโยชน์และยึดมั่นว่าจะต้องทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างสูงสุดเท่านั้น จากนั้นคณะอดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาทั้งสี่ท่านได้ร่วมกันเดินทางไปกราบลาและสักการะบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยา